มาสิงห์ขาวจะได้ เขี่ยเล่นก่อนนะครับ ไมเคิลตรงนี้ ตรงกรอบครับผู้สาวตูต้องชก เล่นใกล้ๆไปทางที่เซนเตอร์ครับ15เปิดหมายเลข3เลข3พลิก เปิดหมายเลข10เอาครับอาบัตตัดมาได้อยู่ยังไม่ผ่านเซนเตอร์ มาที่หมายเลข3ครับของโนนอะไร เปิดมานี้มาหลุดไปถึงผู้สาวตัวครับ ผู้สาวตัวสิงห์ขาวเล่นใกล้ๆครับมาที่เควินเปิดยาวหากองหน้าเราไปครับเบอร์9นี้ แกยิงเลยนะครับบอลหลุดออกหลังไปก็ตั้งแต่จะเสร็จแล้วประตูขึ้นมาของโนนอะไร ก็มีการสลับเปลี่ยนนะครับของโนนอะไรครับเปลี่ยนเป็น2ตัวครับ เราแสงลงไปนะครับหมายเลข15มาที่หมายเลข3โนนอะไรตัดได้อยู่ยังได้อยู่ที่ไมเคิลไปที่หมายเลข10ลูกนี้บอลลงไม่ดีครับบอลแรงครับหลุดออกหลังครับตั้งเตะแบ็คครับของสิงห์ขาว13ตัวเลยไกลๆมาที่ไมเคิล ไปที่อาบัต ลูกนี้ลองส่องดู ไม่ตรงกรอบครับ ลองดูว่าประตูหลับหรือเปล่า ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสยามสวิตนะครับคุณจรัสเลิกราชนีกร ร้านแวมโปแล้วก็สนามเพชรสปอร์ตครับ รายการ Sunday PremierLeageu ของเราวันนี้ มาดูในสนามครับยังอยู่ในแดนกลางอยู่สิงห์ขาวดูซี่แต่ตรงนี้หมายเลข9เบิ้ลมาครับ15ลงไปไหมให้ไมเคิลจับยาไว้ยังสายอยู่ยังอยู่นนอะไรคือไม่ บอกกันไหมครับดูไมเคิลตัดได้อยู่ ริมเส้นไมเคิลโอ้โหชิปข้ามหัวตรงนี้สวยมากกระโดดจริงๆ โอ้โหเสาสองไม่มีใครครับผู้สาประตูต้องออกมาเล่นเอง เอานะครับตรงนี้ชวนผู้สาประตูครับตั้งเตะนะครับ โอ้โหไมเคิล แกกระโดดข้ามหัวตรงนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ลูกเตะกินเปล่าในแดนของโนนนาแล้วครับเซนเตอร์15เปิดยาวขึ้นมาหมายเลข10แต่อก ยังแย่งอยู่ที่อาวัตหรือไม่ที่หมายเลข3ไม่ผ่านสิงห์ขาวเบิ้ลไม้ลูซี่เบิ้ลไม้ทีนึง หมายเลข9ออกไปกันหลุดแล้วไปกันโอ้ ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้แต่จังหวะนึงแล้วกัน เข้า ไม่เตะข้างแต่ของแกครับ มุกสาวตัวเปิดนี้ยาว บอลผู้สาวตัวของสิงห์ขาวปล่อยบอลออกหลังไปครับ เตะมาจากเส้นหลังประตู ลูซี่ ให้อาบัต ไมเคิลแต่ก็มาไม่ผ่านหมายเลข9ครับ นะครับ กรรมการต้องเรียกมาคุยครับหมายเลข3 3กับอาบัตครับต้องคุยกันนะครับ จังหวะน่าจะนอกเกมนะครับผมมองไม่ทันตรงนี้ จังหวะวิ่งต่างคนต่างวิ่งนะครับ ก็ไม่ ได้เจตนานะครับต่างคนต่างวิ่งก็ต้องเรียกมาคุยกันนะครับ เราจะไม่นอกเกมแล้วนักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับเอาครับบอลที่ไมเคิลโอ้โหแกหลอกว่าจะโมงแกก็ไม่โมง อย่างเต่าที่เบอร์15หมายเลข3ของโนนอะไรลำเลียงบอลมากระแทกไม่ผ่านเควินยังได้อยู่15ของโนนอะไร ไปที่หมายเลข3บอลหลุดออกข้างไปครับ เอาละครับตัดได้ทีนึงเอาครับหลุดเดียวหมายเลข8เป็นอะไรไหมแต่ไม่เพื่อนเบอร์ที่10แต่นี่ว่าโอ้ยาวเกินไปครับ ยังเกี่ยวมาได้ครับอาบาลูกนี้โอ้โหยังไข่ไม่แตกครับโนนอะไร โอ้ ครับ จังหวะนี้ขอเปลี่ยนตัวครับ โนนอะไร หมายเลข12เข้าครับหมายเลข8ออกครับ เกือบแล้วครับลูกนี้โอ้โหหมายเลข10แตะยาวไปหนึ่งจังหวะครับ มาดูลูกฟรีคิกในแดนของสิงห์ขาว อยู่ที่บอลครับหมายเลข9ที่ก็ไปอัดกำแพง ไมเคิล ไม่ผ่านยังได้อยู่แย่งกันอยู่ ไปอยู่ที่ไมเคิล เอาละครับ หมายเลข13ถือให้อาบัตให้ไมเคิลบอลลงไม่ดี อย่างที่12หมายเลข3บอกแต่ไปหมายเลข10หมายเลข10โดนจิ้มครับอาบัตหมายเลข3จิ้มออกไปจะได้ทุ่มครับโนนาราย หมายเลข3บังเดืองบังอยู่ เข้าซ้ายไม่ยิงดึงหนึ่งจังหวะมา14ลูกนี้โอ้โหพุทธาโต ขวายังไม่ออกครับหรือไม่14ยังไม่ยิงโถ12ตัวยิงเรียบร้อยครับโอ้ ไปแตกจนได้ครับ เอาละครับตีเตือนกันมาแล้วครับ1-4ครับ ขอเปลี่ยนตัวครับ สิงห์ขาวครับ เควินครับ นักเตะ ต่างประเทศครับออกครับวันนี้ไม่สิ้นนะครับ โอ้โห ผู้สาประตู ไม่ชกเป็น ประตูแน่นอนตรงนี้แต่ต้องชกก่อนตรงนี้ เล่นไกลๆครับหมายเลข10หมายเลข10ไม่ดึงไม่ ปล่อยให้โอ้ตัดมายังได้ทุ่มอยู่ครับจังหวะสุดท้ายโดนนนอะไรออก นะครับ15หรือไม่หมายเลข10หมายเลข13ครับลูซี่ยิงลูกนี้โอ้โหบอลข้ามกลางครับ เอาละครับโนนอะไร ไล่ขึ้นมาเลยครับ1-4เปิดไม่ผ่านลูซี่ แตะหนึ่งจังหวะหมายเลข 9เบิร์ให้กับไมเคิลบังแล้วจะพลิก เปิดข้ามมา ยังปล่อยให้หมายเลข 10ครับนี่ครับ กระชากเข้าไปที่หลังจะได้ไหมที่บ้านหมายเลข 9เตะไม่ผ่านเซนเตอร์ เอาครับตามมาได้หมายเลข 3ของโนนอะไรเปิดยาวมาหมายเลข 10ทำไมหมายเลข 10พลิกหนี เอาครับทันหรือไม่ทันลูกนี้โอ้โหยาวออกข้างไปครับได้ทุ่มครับ ของสิงห์ขาว14โนนอะไรเปิดออกไปหมายเลข 15หมายเลข 5เปิดหมายเลข 3พลิก ไม่ผ่านหมายเลข 13ลูซี่เอาบอลยังได้ไหมหมายเลข 10ลูกนี้ยิบโอ้โหตรงตัวของสาวตัวเองแล้วครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายยังไม่ได้สกอร์ครับ ดูสิ ทำไงเปิดไปให้กับปาบัต ข้ามฟากไปเลยครับ ปาบัตให้ไมเคิล ไมเคิลอาบัตทีหนึ่งมาที่ลูซี่เจ้าแสนเรียก บอลแล้วครับหมังไม่ส่งกับส่งไปที่ไมเคิลทีหนึ่งไมเคิลทำไงไมเคิลหลอกเข้าซ้ายนี่นะครับติดฝั่งเลยครับ ไปถึงแล้วตุ๊บเปิดยาวมาเลย ลุกขึ้นโมครับยังได้อยู่ที่โดนอะไรครับแดนกลาง หมายเลข 2ลงสวย ยังไม่ส่ง โอ้โหส่งแต่รอดขาลูกไมเคิลไปแล้วครับ15 15เข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห แทนบอลนะครับ จังหวะยิงไปครับตรงนี้ โดนแขนของลูซี่ครับก็ไม่ได้ตั้งใจครับตรงนี้ครับ โอ้โหเกือบเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ จังหวะยิงนะครับ โดนแขนครับเอานะครับ ในจุดอันตรายนะครับ มาดูลูก ฟาวของ โนนอะไรนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับกำแพง โอ้โห กำแพงเอาไม่อยู่แล้วครับนี่ เข้าครับเข้า ไล่ขึ้นมาแล้วครับ2-4ครับ เอาละครับสาธิตต้อง บอกตัวสำรองครับต้องขยับแล้วนะครับมันไม่ไหวนะครับ พร้อม ยังนะครับเล่นก่อนนะครับเล่นเลยนะครับ ต้องเขี่ยขึ้นบนนะครับ เปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัวครับ17เข้าครับหมายเลข 9ออกเอาละครับ สิงห์ขาว โอ้โห ไมเคิล โอ้ เป็น ประตูที่ 5เลยครับลูกนี้ โอ้โหแกยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยครับลูกสามตัวชกไม่ทันนะครับบอลมุดคานเข้าไปเลย โอ้โห เอาละหมายเลข3ไมเคิลตัดได้ไม่ผ่าน14 12น้องอะไร เพื่อนยาวขึ้นมาที่หมายเลข9เซนเตอร์เลยครับ ไป14ตรงนี้โดนโฉบแล้วครับไมเคิลยังไงไมเคิลไม่ให้แต่ยาวไปโอ้โห ไมเคิลแต่ยาวเกินไปครับลูกนี้ แกไม่ครับเจ้าแสงวิ่งไปแล้วครับลูกนี้ เอาละครับเอาตัดมาแล้ว10มาเกินมาเดียวปอต้องเกี่ยวออกไกลเลยนะครับโอ้โหอาบัตลูกนี้ ข้ามไปไกลเลยนะครับ ต้องนำตัวออกนอกถนนเลยนะครับ บอลออกนอกถนนเลย ต้องรอสัญญาณครับรอสัญญาณ ทุ่มมาผู้สาตูครับถึงผู้สาตู เอาครับเจ้าแสงเบิ้ลตรงนี้17 17ชิปไปให้ไมเคิลเอาไมเคิลบอลสวยบอลยิงโอ้โห ยังครับ ยังไม่ได้ลูกที่6ครับไมเคิล แกกะว่าจะยิงเสาแรกครับผู้สาตูปัดมาก่อน ใกล้ๆ17โอ้โหลูกนี้ แกทำสวยครับแต่บอลลอยออกไปออกข้างครับ มาครับ โดนอะไรโดนหนีห่างไปแล้วครับ5-2เปิดมา12ทำไม่ได้ลูกนี้แรงเกินไปบอลหลุดออกหลังครับ ผู้รักษาประตูเปิดไหมครับ โอ้โหหมายเลข10ครับพี่นนท์ลูกนี้เบิ้ลคืนแรงเกินบอลหลุดออกข้าง มาครับหมายเลข3ของโนนารายแตะ ยาวไปจิ้มไม่ผ่านครับยังได้อยู่ที่ลูซี่หาครับซ้ายยังไม่ขึ้นยังตัดได้อยู่ที่ลูซี่จิ้มโอ้โหลูซี่ครับ เตะประตูสาตัวว่าไกลยังมากล่าวจะชิปข้ามหัวครับ12ไปให้หมายเลข9ไปให้หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข15 15เอาหมายเลข10หมายเลข10โอ้ จังหวะสุดท้ายครับ ดูเพื่อนนะครับดูเพื่อนเจ็บตรงนี้ครับเจ็บ ขอเปลี่ยนตัวนะครับขอเปลี่ยนตัวด้วย จานเดี๋ยว จานขอเปลี่ยนตัวด้วยจานโอเคครับไปทีมขาว คู่ต่อไปนะครับอินทนิลแล้วก็เคทีบอยครับแต่งตัวแล้วครับ เวลาในสนามก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครึ่งเวลาหลังครับ สกอร์ยัง5-2อยู่มาลูกเตะมุมของ โหนนารายครับโหน่าเสียดายเมื่อกี้แกตอกส้นครับผู้สาตู ต่อขาเซฟครับเอาเลยใกล้ๆครับโหนนารายหมายเลข3ลอกยิงครับบอลหลุดออกข้างไปครับจะได้ตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตู ดูสิเปิดชิปให้คุณนวลหมายเลข10เปิดให้ครับไมเคิล ให้หมายเลข10นี่ชิปเข้าไปตรงนี้สาโตต้องออกมาโอ้โห โจนครับ ต้องเซฟลูกสาวตัวเอาเลยเร็วเลยครับลูกนี้ลูกสาวตัวหมายเลข3ไม่ผ่านลูซี่ยังได้อยู่ ลูกนี้สกัดออกข้างไปครับจะได้ทุกครับโนนอะไร ไกลๆหมายเลข3ยังได้อยู่ 15เบิร์นมาหมายเลข9เลข9ออกสวยครับไปโอ้โหตัดเอาแล้วครับโดนแล้วครับไมเคิลหลุดเดียวแล้วเรียบร้อยโอ้โห โดนมาซ้ายโดนขาวสาธุครับ ได้เตะมุมครับ สิงห์ขาวครับหมายเลขใกล้ครับคุณโนครับหมายเลข10ไม่ผ่านยังได้อยู่โดนชิปออกครับจะได้ทุ่มครับสิงห์ขาว โอ้โห ยังปัดมาได้ผู้รักษาตัว15บอลมาหมายเลข10หมายเลข10พลิกไม่ผ่านดูสิชิปข้ามมาไมเคิลเอาครับไมเคิลยังไง ไมเคิลมองดูเพื่อนแล้ว เบิ้ลจังหวัดโอ้ลูกนี้ซุปเปอร์เซฟครับโอ้โห ลูซี่ไม่จับเลยครับ แพ้ด้วยซ้ายครับโดนปัดออกไปผู้รักษาตัวครับ ไมเคิล สูงเกินไป โนนาราปล่อยบอลออกข้างกันได้ทุ่มครับใกล้ๆหมายเลข14 14เปิดไปหมายเลข3เอาครับ2 1หมายเลข3 1จะเบิ้ลไหมเพื่อน ขวาครับมือครับมือ มาดูลูกฟรีคิกครับในแดนของสิงห์ขาว สั่งเพียงแค่2คนครับหมายเลข3อยู่ที่บอลวิ่งเข้ามา โอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวครับลูกนี้ สกอร์ยังอยู่5 ประตูต่อ 2ครับ อ๋อหลุดแล้วครับ2-1โอ้โห น่าเสียดายลูกนี้ทำเสียของไปเลย แต่กล่าวว่าจะส่งให้ไมเคิลครับลูกนี้จะส่งบอลไปครับ หมายเลข3เอาตัดไปแล้วครับคุณนนท์หมายเลข10 10 3 1ให้ไมเคิลไมเคิล โอ้โหไปง่ายเลยครับขอเปลี่ยนตัวครับนนท์อะไร คนสุดท้ายนนท์อะไรนะครับ หมายเลข10ครับ13เข้าไป โอ้โหไมเคิลแกทำวันนี้ คนเดียวน่าจะ4 ลูกแล้วครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับโอ้โห ผู้รักษาประตูก็ต้องชกออกครับพวกนี้ เล่นใกล้ๆครับเปิดเข้ามาไม่มีอะไรครับบอลหลุดออกหลังไป เวลาในสนามก็เลยอยู่3 นาทีนะครับโอ้โหตรงนี้ผู้สาวตู้ยังได้อยู่ที่อาบัตกระชากขึ้นมายังได้อยู่อาบัตกระชากว่าแต่ให้กับนนท์หมายเลข10นนท์ว่าไง เข้ามาที่หมายเลข17ลูกนี้โอ้โห ยังได้อยู่ครับ17ที่หมายเลข10 10จิ้มเข้ามา หลุดมาถึงไมเคิลออกหรือไม่ออกไม่ทันครับบอลหลุดออกไปแล้วครับ โนนนาราจะได้ทุ่มครับ ในแดนของตัวเองครับโนนนาราทุ่มใกล้ๆหมายเลข9เบิ้ลเข้ามาไม่ผ่านครับยังตัดได้อยู่17ให้กับไมเคิลง่ายๆไมเคิลล็อก กะว่าจะพลิกไป3 1ไมเคิลแตะโอ้โห ไปอีกแล้วไมเคิล วนนอนลูกนี้ยังไม่ได้ครับโอ้ ยังถูกปฏิเสธด้วยผู้สาประตูครับ หมายเลข3ไป เอาครับยังแย่งกันอยู่เอาโดนแย่งไปจนได้ครับลูซี่นั่นแหละครับ แต่เตะแบ็คครับลูกนี้ จังหวะสุดท้ายนะครับมาโดนลูซี่อ้าวลูกนี้ส่งไปดิลูซี่แตะหลุดไปแล้วลูซี่ไปเถอะเรียบร้อย ทำไปสวยมากครับขึ้นนำโด่งเลยครับ7-2โอ้โห คนเดียว5ลูกเลยครับไมเคิลนำโด่งเลยครับดาวซันโว โอ้โหไม่เลี้ยงนะครับ เอาละครับเหลืออยู่2 นาทีนะครับ สกอร์ยัง7-2ครับ ได้ทุ่มนะครับโนนนาราย ไม่ผ่านครับไมเคิลตัดมาได้ ไมเคิลโอ้โหกระชากครับหลุด 3-1 แล้วพี่นนท์เบอร์ 10ไมเคิล โอ้โหไมเคิลแกไปหลอกแล้วมันแกหมดแรงเมื่อกี้ครับ แกไปดูสตาร์ของแก โอ้โหไม่ ตั้งเตะนะครับนายจาก แดน ตัวเองครับตั้งเตะ แบกขึ้นมาดูสิอาบัต เปิดยาวขึ้นมาครับบอลโด่งหลุดออกหลังไป เดินตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตูครับของโนนนาราย เอาละครับ เอาละครับอัดฉีดไปแล้วครับโนนนารายลูกนี้ปุ๊บโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ เอาละครับ มาในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งหลังนะครับ สิงห์ขาวก็นำอยู่ครับ7-2ดาวประตูสิงห์ขาวครับตัวมาตั้ง เปิดมาทางซ้ายครับลูซี่บอลลงสวยเปิดให้ไมเคิลโดนมาจากกำลังแย่งมาได้ ตรงนี้ แฮนบอลครับ โดนมือครับแฮน เอาเล่นเร็วได้นะครับไปเรียนตัวเองครับของ เอายังเปิดไปไม่ดีครับโนนอะไรตัดมาได้ครับหมายเลข 10ครับคุณนนท์ เปิดไปครับอาบัต หมายเลข 3สิงห์ขาวเปิดมาให้ครับลูซี่ เบิ้ล17เบิ้ลลูซี่สวยครับเอาอีกแล้วไม่กันอยู่คนเดียวแล้วไม่กันไม่ยิงไม่กันไม่ยิงโอ้ แกหลอกครับแกไม่ยิงครับ แกกลัวแกได้ดาวสันโวครับแกเลยหลอกไม่ยิงสักที โอ้โหอาบัตบังได้เสือครับบอลหลุดออกหลังไปเลยตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตู บอลตั้งในกรอบเลยนะครับ
ทด1 นาที ทด1 นาที
ในครึ่งเวลาหลังก็หมดแล้วครับในสนามครับ หมดเวลา1 นาทีเลยครับครึ่งหลังเอาละครับ มาที่หมายเลข 10คุณนนท์ มาที่ลูซี่ เปิดมาที่โอ้โหตัดหลังแกครับวิ่งเร็วเกินไปครับตรงนี้ โนนนาราได้ทุ่มครับใกล้13เอาไม่ผ่านไปเลข17ยังแย่งกันอยู่17แตกไป17เอาหลุดมาแล้วโอ้โห ยิงนะครับ โดนกว่าสุดท้ายทัดบอลครับแล้วเตะมุมอยู่นะครับ ยิงขาแล้วเตะมุมอยู่ ดูที่เปิดทิศทางไปไม่ดีครับบอล หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับ ของนักกีฬาทั้งสองทีมกลางสนามเลยนะครับ